กีคิดว่าการรวยเร็วอ่ะไม่มีอยู่จริง โตช้าๆอย่างมั่นคงดีกว่า การลงทุนไม่ใช่เรื่องของระยะสั้น ไม่ใช่แบบเดือนสองเดือนมันคือระยะยาวคือ long term
วันนี้ทองมันเป็นหนึ่งใน asset ที่อยู่ใน spotlight นักลงทุนเก็งกำไร hedge fund เนี่ยเข้ามา take position แน่นอนนะครับ
ค่ะ หูทองคำตอนนี้นี่กลายเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างเสี่ยงมากเลยนะคะ กีมองว่ามันราคามันเหวี่ยงค่อนข้างเยอะ คือกี่ทำงานที่สิงคโปร์มา ถ้า hedge fund ไม่มี future option นะคะ จะไม่มี hedge fund ทุกวันนี้ เพราะว่าหลักๆ คือเขาต้องใช้ tools derivative อะไรพวกเนี้ยตลอดเวลาอยู่แล้ว
ยกตัวอย่างจอร์จโซรอสในสมัยก่อนต้มยำกุ้งเนี่ยเขาก็มี
ค่ะ
information บางอย่างนะที่เขาจะรู้มากกว่าเราเนี่ย
อืม
แล้วเวลาเขาจะเทรดตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าเขาแค่ไม่ได้ใช้ตัว leverage อย่าง future option เนี่ยเขาก็อาจจะทำกำไรได้ไม่เยอะเขาเขาไม่ปล่อยให้โอกาสเนี่ยจะได้กำไรเท่ากับแค่ size port เขาหรอกเขาเลยก็เลย leverage นะครับถ้าเราเข้าใจ
อืม
tools future option และคำว่า leverage ได้ดีเนี่ยมันเหมือนกับการเตะฟุตบอลแล้วกันคุณกีคุณกีเป็นแฟนฟุตบอลทีมไหนไหมครับ
แมนยูค่ะ
อ่าแมนยูสมมติคุณกีเนี่ยศึกษาแมนยูมาอย่างดีรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับแมนยูแล้วคุณกีก็มี information บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องว่าเฮ้ยวันนั้นอาจจะมี
ค่ะ
ผู้เล่นเขาบางคนไม่ไม่ฟิต
อ่า
บาดเจ็บอะไรเงี้ยแปลว่าโอกาสที่คุณกีจะทายแมตช์นี้ถูกอะย่อมมากกว่าอีกสามสิบเจ็ดแมตช์ถูกไหมครับอันนั้นแหละคือคอนเซ็ปต์ที่
ค่ะ
hedge fund เข้ามาใช้คือเขาไม่จำเป็นต้องรู้สามสิบแปดแมตช์
อืม อืม
แต่ถ้าแมตช์นี้เนี่ยเขามี information มากกว่าคนอื่นเขาจะ leverage ใช้ option future ทุ่มเข้าไปในแมตช์นี้
อืมค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าเขาชนะแล้วทายถูกแค่แมตช์เดียวเนี่ยผลตอบแทนได้มาคือเหมือนชนะทั้งฤดูกาลเลยแล้วทางด้านทองคำกับค่าเงินล่ะครับคุณกีตอนนี้โอ้โหก็ผันผวนน่าดูเลยเราสามารถใช้เครื่องมือ
อืม ค่ะ
Futures Option เนี่ยมาลดความผันผวนหรือมาเพิ่มผลตอบแทนยังไงได้บ้างครับ
ก็จริงๆ ตอนนี้ ยู เอส มันค่อนข้างอ่อนมากนะคะ แต่ว่าเรื่องของค่าเงินเนี่ยกีมองว่ามันแบบตอบยากมากเลยอะค่ะ แต่ละคนมันก็วิวไม่เหมือนกันเลยเหมือนเหมือนคุณถามนักวิเคราะห์อย่างเงี้ยวิวแต่ละคนแบบไม่ไม่เหมือนกันเท่าไหร่ใช่จริงๆ
อืมอืม
ขึ้นอยู่กับมุมมองด้วยว่ามุมมองของคุณเป็นยังไง สมมติลงทุนต่างประเทศอย่างเงี้ยแน่นอนว่าหลักๆ
อืม
คนเรามันต้องแบบ ยู เอส ดอลลาร์อยู่แล้ว เพราะว่าตลาดหลักคืออเมริกา
อืม
ใช่เราอาจจะ hedge ค่าเงินโดยการที่ลงทุนใน future อย่างของตลาดหลักทรัพย์ก็มีตัวเอ่อ ยู เอส ดี ไทยบาทอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะสามารถเข้าไปลงทุนได้ถ้าคุณมองว่า
อืม
อ่ะ ยู เอส อาจจะมีโอกาสกลับตัว เพราะว่ากี่ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเราเทียบกับอะไร ถ้าอย่าง ยู เอส อ่ะคุณไป ยู เอส ดอลลาร์เอ่อเหมือนไทยบาทละกันเทียบกับ ยู เอส อย่างเงี้ยไทยบาทแข็ง
อืม
แต่ถ้าไทยบาทไปเทียบกับสิงคโปร์อย่างเงี้ยอันนี้คือไทยอ่อนมากเลย
อืม
คือ factor มันมีหลาย ๆ อย่างที่อยู่ข้างในในเรื่องของค่าเงินนะคะ ซึ่งตอนนี้ระหว่างไทยกับ
อืม
ยู เอส ทำกี่ส่วนตัวกี่ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่ามันจะไปทางไหน แต่ถ้าเราเราจะมีมุมมองส่วนตัวอยู่แล้วแหละ
อืม
ถ้าอย่างส่วนตัวกี่ก็ยังคิดว่าไทยก็น่าจะอ่อนลงกว่านี้ได้อีก ใช่ แล้วก็ไปวางกลยุทธ์กันเอาตามตามมุมมองของแต่ละคนนะคะ
อืม
ไม่มีผิดไม่มีถูก
โอเค
ใช่
ถ้าใน point นี้สมมติถ้าสมมติมุมมองว่าบาทจะอ่อนเนี่ยคุณกี
ค่ะ
คือจะไปนั่งแลกเงินตอนนี้สมมติถ้าเราอยากจะแลกเงินไปลงโดยเฉพาะคนที่ลงทุนต่างประเทศเนอะมันก็อาจจะไม่ทันเนอะบางทีรอโอนรออย่างนี้หรือว่าบางทีเรามี
อืม
asset ที่มันไม่ได้ liquid เนี่ยกว่าเราจะไป turn เป็นรูปเงินบาทแล้วมาแลกเนี่ยไม่ทันอันนี้แปลว่าตัว
ใช่ค่ะ
future ของค่าเงินเนี่ยช่วยเราได้เลยใช่ไหมถ้าเรามีมุมมองว่ามันจะขึ้นจริงเนี่ยเรา
ใช่ค่ะอืม
ใช้สัญญาอ่ะคุณกีช่วยขยายความนี้มันช่วยอย่างไรได้บ้างครับตรงสัญญานี้
ก็จริงๆในการลงทุนในสัญญาค่ะ อย่างแรกก็มองมอง position sizing ด้วยส่วนหนึ่งว่าเออคุณต้องการจะแบบ protect port ประมาณไหนดู size ของ
อืม
port อะค่ะ แล้วอายกตัวอย่างถ้ามองว่าไทยบาทอ่อนไปแล้วอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะไปลงทุนใน
อืม
future long ยู เอส ดี ที เอช บี อย่างเงี้ยค่ะ มองว่าตัวแบบ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์มันจะแข็งค่าขึ้น เพราะกี่เชื่อว่าเวลาแบบค่าเงินอ่ะมันเป็นอยู่ในกรอบอ่ะมันจะไม่มีอะไรที่ลงตลอดแล้วก็ขึ้นตลอด ก็อาจจะต้องติดตามตลาดด้วยอะค่ะ
อืม
ติดตามตลาดดีๆ แล้วก็อ่ะอาจจะมองว่าอ่ะถ้าเรามองไทยอ่อนไปก็ไปลองยู
อืม
เอส ไทยบาทอย่างเงี้ยค่ะ เพื่ออย่างน้อยมันมี income เข้ามาให้พอร์ตเรา เพื่อเป็นชดเชยในด้านของค่าเงินที่มันเสียไปตรงนี้
อืม
อืม
ครับอันนี้น่าสนใจบ้างทองคำแล้วครับคุณกีมีคำแนะนำไหมตอนนี้
ทองคำเหรอคะก็
อืม
<laughs> หูทองคำตอนนี้นี่กลายเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างเสี่ยงมากเลยนะคะกี่มองว่ามันราคามันเหวี่ยงค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่แต่ว่าถ้าอย่างคนที่อยากจะมีแบบเอ่อ
อืม อืม
position หรือมี exposure ในทองคำอย่างเงี้ยจริงๆตัวตลาด future เนี่ยก็เป็น tools หนึ่งนะคะที่เลือกใช้ได้กี่ว่าก็ดีอย่างเราไม่อยากไปซื้อทองคำเองอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้มีเงินเยอะแต่เราต้องการ hedge port เพราะว่าสถานการณ์ไม่แน่นอนเราก็อาจจะไปแบบซื้อ gold future อ่าไปลงทุน
อืม
future เป็นทองอย่างเงี้ยก็ได้แล้วมัน ง่ายคล่องตัวคุณไม่ต้องเดินไปร้านทองไม่ต้องแบบทำอะไรก็คือแค่ดูเลยแล้วประเทศไทยรู้สึกให้เทรดได้ถึงแบบตีสามถ้าจำไม่ผิดใช่ค่ะ
อืม อืม นักลงทุนไทยชอบเล่นทอง
อืม
future กันเยอะมากนะครับ volume สูงก็อย่างที่กี่ว่าเลยวันนี้ใครที่คิดจะซื้อทองคำเนี่ยต้องรู้จัก
ค่ะ
tool ตรงนี้ละ futures ของทองคำเพราะว่ากว่าจะไปที่ร้านนี่วันนี้ราคาไม่รอละทำทวีตทีนึงนี่ราคาทอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปแล้วนะครับจะขายก็ยิ่งขายไม่ทันเลยนะบางทีนะครับตอนนี้
อืมแล้วแล้วคุณคริสล่ะคะ
อืม
มองทองยังไงบ้างตอนนี้
ส่วนตัวผมไม่ได้เทรดทองนะครับแต่อย่างที่คุณกี่ว่าแหละช่วงนี้ทองเนี่ยอันตรายจริงๆก็อาจจะแนะนำนักลงทุนที่ กำลังเทรดและ leverage ทองตอนนี้เรียกได้ว่าควรจะลด sizing หรือว่าคำนวณความเสี่ยงให้ดี เพราะว่าวันนี้ทองมันเป็นหนึ่งใน asset ที่อยู่ใน spotlight ของโลกแล้วนะครับ
อืม
ในในสมัยก่อนที่จะเกิดทรัมป์ขึ้นมาไม่มี trade war ไม่ได้มีสงครามรอบโลกเยอะขนาดนี้นะครับไม่ได้มีการ
ค่ะ
พิมพ์เงินปริ้นเงินที่สูงขนาดนี้ทองมันอาจจะความผันผวนไม่สูง แต่วันนี้ ทองเรียกได้ว่าเป็น asset ที่ถูกยกมาเป็น top แล้วนะครับของโลก และแน่นอนเมื่อไหร่ที่ asset ที่มีความสนใจเยอะเมื่อกี้ที่ผมเล่าคุณกี่ฟังแล้ว นักลงทุนเก็งกำไร hedge fund เนี่ยเข้ามา take position แน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม
และเมื่อไหร่ที่มันมีข่าวอะไรบางอย่างที่ทิศทางมันเริ่มชัดเจนเนี่ยวันนี้ทองทองอยู่ในกรอบมา สามสี่ เดือนแล้วนะแต่คุณกี่เชื่อไหมว่า
ค่ะนิ่งๆแหละ
hedge fund เนี่ย <laughs> มืออยู่หน้าปุ่มแล้ว
เหรอคะอืม
เตรียมจะพอเราอยู่ในกรอบมานานเนี่ยเขาก็พอที่จะไปซ้ายหรือไปขวาไปขึ้นหรือลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นกองทุนพวกนี้เวลาเขาเข้ามา
อืม ใช่
involve เยอะเนี่ย เขาใช้เครื่องมือ ทั้ง option และ future leverage เยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทองคำผมบอกได้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่มันหลุดออกจากกรอบเนี่ยนะครับกองทุนพวกนี้ไม่เทขายเลย ก็อาจจะดันราคาขึ้นไปแรงๆ เพราะฉะนั้นคนที่กำลังลงทุนตอนนี้ต้องระวังอย่างยิ่งนะครับ บางที
อืม
อย่างที่บอกเลยถ้าในพอร์ตคุณมีความเสี่ยงเยอะเนี่ยก็อาจจะกับทองคำเยอะก็อาจจะต้องใช้ future กับ option เข้ามาช่วยได้ตอนนี้ครับ
อืม ค่ะค่ะเห็นด้วยเลยค่ะ
โอเค ครับคุณกีครับยังมีอีกหนึ่งคำถามนะครับที่อยากถามคือว่าถ้าคุณกีเลือกได้นะครับแค่หนึ่งอย่างเนี่ย
ค่ะ อืม
ระหว่างพอร์ตที่โตช้าแต่มั่นคงเลยกับพอร์ตที่เสี่ยงสูงแต่ว่าจะโตไว
ค่ะ
เลือกแบบไหน
ก็แน่นอนค่ะว่าเลือกพอร์ตที่โตช้าแต่มั่นคงคืออย่างแรกเลยมองเรื่องสุขภาพจิตด้วยเพราะว่า
อืม
อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าเราไปลงพอร์ตเสี่ยงสูงแล้วโตไวอย่างเงี้ยคือกี่เคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนนอนไม่หลับเลยนะคะคุณคริสแบบ
อืม
ตื่นมากลางดึกก็แบบดูมือถือจิตใจภาวะพะวงอะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยอยากลงทุนที่แบบ
อืม
peaceful แล้วก็นอนหลับลงสบายใจแล้วก็ค่อยๆเติบโตไป
อืม
ใช่ถ้ามีความเสี่ยงเราก็เลือกใช้
อืม
future option มา hedge ได้ค่ะกี่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่สำคัญแล้วก็
อืม อืม
อย่างเช่นเอ่อกี่คิดว่าการรวยเร็วอ่ะไม่มีอยู่จริงใช่เพราะว่า เอ่อหลายๆคนอยากพอร์ตโตไวอยากรวยเร็วไวๆแต่จริงๆแล้วอ่ะการถ้าคุณได้เงินก้อนนั้นมาการรักษาความรวยไว้อะมันยากกว่าถ้าถ้าเรายังแบบทำอะไรผิดๆทำอะไรเดิมๆอะค่ะเหมือนที่บอกว่าสุดท้ายมันก็จะ
อืม อืม
end up โดยการที่ไม่เหลืออะไรเลย เพราะฉะนั้นโตช้าๆอย่างมั่นคงดีกว่า
อืม
การลงทุนไม่ใช่เรื่องของระยะสั้นไม่ใช่แบบเดือนสองเดือนมันคือระยะยาวคือ
อืม
long term ค่ะ
โอเคถ้าไม่เข้าใจ tools แล้วก็
อืม
เล่นระยะสั้นอย่างเดียวไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนกับพนันใช่ไหมคุณกีถ้าเกิดว่าพนันเราจะ
ค่ะ เบสไปเรื่อยๆใช่
bet ได้ชนะ สามสี่ ครั้งแต่ถ้าเราไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าเราทำอะไรอยู่เนี่ยครั้งที่ห้ามันเกิดพลาดมันคือมันหมดเลยอืม
ใช่ค่ะตรงนี้ก็ต้องระวังค่ะแล้วคุณคริสอะคะมีอะไรจะฝากไว้ไหมคะสำหรับ
ใช่ไหมครับตรงนี้
เรื่องของการลงทุนอืม
ได้ครับผมจะฝากสองเรื่องแล้วกันเมื่อกี้พอคุณกีบอกว่าคุณกีเลือกใช้ option เพราะว่าห่วงเรื่องสุขภาพทำให้ถือพอร์ตแล้วก็นอนหลับใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ผมเห็นด้วยเลยสำหรับคนที่รู้จัก option เป็นอย่างดีแล้วเนอะแต่ในทางกลับกันนะครับอยากฝากผู้ฟังว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจ option เนี่ย แต่เริ่มไปใช้แล้วเนี่ยอาจจะกลับกัน อาจจะเสี่ยงกับสุขภาพอาจจะทำให้
อาจจะมาดูทุกห้านาทีเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
อาจจะต้องดูทุก ห้า นาทีหรือนอนไม่หลับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือถ้าคุณใช้ option เฉยๆ
อืม
โดยที่ไม่ได้มีสินทรัพย์อะไรมา back แล้วเป็น expose ตรงๆเนี่ยโอ้โห
อืม
ความเสี่ยงสูงมากนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้
เยอะ ค่ะ
hedge port หรือว่าคุณรู้แล้วว่าสิ่งที่อ่ะคุณจะซื้อ option แต่คุณพร้อมที่จะเสียเงินนั้นไป แล้วคุณทราบความเสี่ยงเนี่ย อันนี้คุณนอนหลับนะครับ
ค่ะ
มันมี quote option นึงที่ผมอยากแชร์กับคุณกีและท่านผู้ฟังมากเลยก็คือเขาบอกว่าความเสี่ยง option เนี่ยมันมีหลายมิตินะคุณกี
อืม
คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเข้าใจเรื่องของอ่า volatility อ่าความความผันผวน คนส่วนใหญ่เข้าใจคำว่า delta ก็คือ
อืม
ความเสี่ยงว่าการถือ option หนึ่ง contract เนี่ยเท่ากับคุณเสี่ยงหุ้นกี่ตัวนะครับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่ราคามันขยับเนี่ย delta ที่มันเปลี่ยนไปเมื่อกี้เขาเรียกว่าความเสี่ยงแกมมานะครับ
อืม
แล้วมันมี quote อันหนึงที่บอกว่าความเสี่ยงแกมมานี่แหละก็คือมันคำนวณยากและมันเสี่ยงมาก จนทำให้คนเนี่ยผมขาวหรือว่า it has created more gray hair than a divorce นะครับ
อื ม
อันนี้เป็น <laughs> quote ฝรั่งก็คือว่า
อ๋อ
คือความเสี่ยงแกมมาทำให้คนเครียดนะครับ จนผมหงอกเนี่ยมากกว่าการแบบปัญหาเรื่องการหย่าร้างหรือปัญหาอะไรอีกนี่ก็เป็น quote option ที่ famous นะครับที่ไปหาได้ ก็เลยอยากจะฝากอย่างแรกเลยก็คือว่าถ้าใช้ผิดวิธีเนี่ยอาจจะยิ่งสร้างความเครียดให้ได้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ที่สองนะครับถ้าเราเข้าใจมันดีแล้วเนี่ยอย่างที่สองอยากจะฝากคือจริง ๆ แล้ว tools option กับ future เนี่ยมันดีมากๆนะครับในมุมที่ว่าถ้าเราดู hedge fund คุณกีผมอยากยกตัวอย่าง
ค่ะ
hedge fund เนี่ยเขาไม่ได้รู้ดีทุกเรื่องนะไม่ใช่ว่าเขาจะแบบเดี๋ยวไปเก็งกำไรตรงนั้นตรงนี้หลายๆอย่างในโลกคือเขาไม่ได้ expose กับ asset ทุกๆอย่างในโลก แต่ hedge fund เนี่ยเขาจะเวลาเขามี edge ทางด้านข้อมูลบางอย่าง
ค่ะ
เขารู้ว่าตลาดนี้บางทีเขามีข้อมูลมากกว่าคนอื่น อย่างคุณกียกตัวอย่างทองคำหรือค่าเงิน
ไทยบาท
อ่ะไทยบาทก็ได้อ่ะไทยบาทก็ต้องยกยกตัวอย่างจอร์จโซรอสในสมัยก่อนต้มยำกุ้งเนี่ยเขาก็มี
ไทยสิงคโปร์ค่ะ อืม ค่ะ
information บางอย่างนะที่เขาจะรู้มากกว่าเราเนี่ย
อืม
แล้วเวลาเขาจะเทรดตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าเขาแค่ไม่ได้ใช้ตัว leverage อย่าง future option เนี่ยเขาก็อาจจะทำกำไรได้ไม่เยอะ ก็คือทำกำไรได้เท่า port size ของเขาเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าจอร์จโซรอสเนี่ยเขารู้ information บางอย่างเนี่ยเขาเขาไม่ปล่อยให้โอกาสเนี่ยจะได้กำไรเท่ากับแค่ size port เขาหรอกเขาเลยก็เลย leverage นะครับผมเลยยกตัวอย่างกับท่านผู้ฟังว่าถ้าเราเข้าใจ
อืม
tools future option และคำว่า leverage ได้ดีเนี่ยมันเหมือนกับการเตะฟุตบอลแล้วกันคุณกี ผมจะบอกว่าสมมติว่าถ้าคุณเป็นนักลงทุนเนี่ยคนไทยติดตามบอลพรีเมียร์ลีกนะ
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยเขาเตะกัน สามสิบแปด นัด
อืม
ถ้าผมถามคุณกีว่า ให้คุณกีเดาผล สามสิบแปด นัด แล้วก็ทายทุกนัดเลยเนี่ยลงทุนหรือว่าเก็งกำไรทุกนัด สามสิบแปด นัดเนี่ยคุณกีคิดว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
หมดตัวค่ะ
อาจจะหมดตัวหรือมีถูกบ้างผิดบ้างใช่ไหมครับ
<laughs> สุดท้ายก็ต้องหมดอยู่ดีเพราะมันทายไปเรื่อยๆเหมือนเราโยนเหรียญนะคะ
ใช่เลยนะครับ
ตามหลักทฤษฎีแล้วสุดท้ายมันจะหมดถ้าเราอืม
อันเนี้ย คือคนที่ไม่รู้จัก tools อ่า option หรือ future เพราะทุกวันเนี่ยเหมือนคุณลงทุนเนี่ยคุณโดน force ให้มีความคิดเกี่ยวกับ
ค่ะ
สามสิบแปด แมตช์ไปตลอดเลย
อืม
คุณยิ่ง bet ไป สามสิบแปด แมตช์คุณอาจจะผิด แต่ถ้าผมถามคุณกีกลับว่า คุณกีเป็นแฟนฟุตบอลทีมไหนไหมครับ
แมนยูค่ะ
อ่าแมนยูสมมติคุณกีเนี่ยศึกษาแมนยูมาอย่างดีรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับแมนยูแล้ววันนั้นคุณกีแมนยูเตะกับยกตัวอย่างสักทีมให้ผมหน่อย
ฝรั่งเศสล่าสุดไปดูมาเตะกับลียง
<laughs> ตามบอล อ่าเตะกับลียงสมมติ
แมตช์ห้าห้าศูนย์หรือ something ห้าสี่
แมตช์นี้สมมติแมนยูที่คุณกีรู้ดีเตะกับลียงเนี่ยแล้วคุณกีก็มี
อืม
information บางอย่างเกี่ยวกับลียงว่าเฮ้ยวันนั้นอาจจะมี
ค่ะ
ผู้เล่นเขาบางคนไม่ไม่ฟิต
อ่า
บาดเจ็บอะไรเงี้ย
ค่ะ
แปลว่าโอกาสที่คุณกีจะทายแมตช์นี้ถูกอะ ย่อมมากกว่าอีกสามสิบเจ็ดแมตช์ถูกไหมครับ
อ่าค่ะ
อันนั้นแหละคือคอนเซ็ปต์ที่ hedge fund เข้ามาใช้คือเขาไม่จำเป็นต้องรู้
อืม
สามสิบแปด แมตช์
อืม
แต่ถ้าแมตช์นี้เนี่ย เขามี information มากกว่าคนอื่น เขาจะ leverage ใช้ option future ทุ่มเข้าไปในแมตช์นี้
อืมค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าเขาชนะแล้วทายถูกแค่แมตช์เดียวเนี่ย ก็เหมือนได้แชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับผลตอบแทนได้มาคือเหมือนชนะทั้งฤดูกาลเลยนะครับอันนี้ก็คือฝากไว้สำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้วแล้วกัน
ค่ะ
ที่จะมาใช้ leverage นะครับก็เลยจะบอกว่า
ใช่
tools option เนี่ยมันมีประโยชน์มากๆถ้าคุณเข้าใจจริงๆนะครับนี้ก็เลยอยากจะฝากไว้
เห็นด้วยค่ะใช่อย่างที่คุณคริสบอกว่า hedge fund คือกี่ทำงานที่สิงคโปร์มาถ้า hedge fund ไม่มี future option นะคะจะไม่มี hedge fund ทุกวันนี้เพราะว่าหลักๆคือเขาต้องใช้ tools derivative อะไรพวกเนี้ยตลอดเวลาอยู่แล้วคือถ้าใช้เป็นคือมันก็ดีมากแล้ววันนี้คนไทยก็แบบมีโอกาสที่ได้ลอง future หรือว่า option จริงๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะกี่ว่าก็น่าสนใจที่จะเรียนรู้
ใช่ เป็นโอกาสที่ดีครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากให้ทุกคนศึกษาแล้วก็เลือกตลาดที่คุณมั่นใจแล้วกัน
ใช่
ถ้าคุณจะเริ่มต้นนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปลองทุกตลาดนะครับ
ใช่
แต่ว่าเรื่องที่คุณมั่นใจ
อืม
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ